สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็จะพามาเล่น map ที่ชื่อว่า Down or Die ก็คือแบบแนวแบบว่าถ้ามึงไม่ว่ามึงก็ต้องไปตายไอสัตว์แต่เราก็คือเราจะมาเล่นกับพี่แป้งชมแล้วก็พี่ทัชชัยแล้วก็พี่น้ำแซนบูทีวีนั่นเองทุกคนมา
เฮ้ยทุกคนรู้เปล่าว่าแบบนี้เนี่ยเราจะต้องทำการและใครที่ตกรอบคนแรกจะโดนทำโทษ
เฮ้ยไม่รู้เลยอ่ะ น่ะสรุปพี่แป้งให้ว่าโมนาลิซามึงสรุป
และจะไม่บอก <laughs> ให้วาดแบบเลียนแบบปิกัสโซ <laughs> แล้วบอกเลยนะว่าแบบเนี้ยการวาดรูปอ่ะมันเวลามันสั้นมากเลยทุกคนแบบมันให้เวลาประมาณ 120 วินาทีเองโอ้เข้าไป5วินาทีวาดวงกลมยังไม่รอดเลย
สัตว์ ใช่ให้เวลาประมาณ 5 วินาที
วาดวงกลมสี่เหลี่ยมก็วาดไม่ได้
วาบแล้วจ้า และโจทย์แรกที่แป้งชมนะคะ จะให้ทุกคนวาดนั่นคือ ให้ทุกคนวาดน้องหมูเด้งเด้ง
โอ้
หมูแดง
ตอนนี้เป็นกระแสทุกคนจะต้องวาดหมูเด้งและพี่แป้งชมอยากรู้ว่าทุกคนจะวาดหมูเด้งออกมาเป็นยังไง เวลาเราโหวตเนี่ยเราจะไม่เห็นนะคะว่าเนี่ยอีเนี่ยวาดรูปเนี้ยใครเป็นเจ้าของรูปใครเป็นเจ้าของรูปเราจะไม่เห็น
ห้ามบอกนะว่าใครเป็นคนวาดห้ามบอกนะทุกคน
แล้วก็ห้ามบอกด้วย แล้วจะทำการโหวตเองว่าใครวาดสวยวาดไม่สวยนะคะ อยู่ที่เราเป็นคนวาดนี่ มาแล้วนะโครงมาแล้วเฮ้ย
หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้ง
ไม่ถูก
เฮ้ยทำไมมันเหมือนหมูเด้งพิการเลยอ่ะ
เฮ้ยได้อยู่ แม่
เฮ้ยเหมือนหนูท่อเลย
วายตายแล้วสิ
เฮ้ยเวลาเหลือ 70 วิแล้วนะเว้ย เหมือนหนูเด้งอะของกูอะ เฮ้ยน่ารัก perfect มากบอกเลยได้เลยเนี่ยที่โล
หมูเด้งกูน่าตกเลยฉันเอาอันนี้แหละฉันเอาอันนี้เลย 28วิ
มึงหมูเด้งกู หมูเด้งกูน่ารักไหมล่ะบอกแล้วน่ารักอันเนี้ยทุกคนอย่ามาดูถูกนะเว้ย
หมูเด้งเหมือนไหมน้องไม่มีปากนะเราต้องให้มี น้องมีลิ้นหน่อย วาดลิ้นให้น้องหน่อย
เปล่าคนดูบอกกูไม่เคยดูผิดเลยกูจะดูถูกได้ไง
เหมือนปะไม่เหมือน
ขอด้าเติม คือมันต้องมีสีน้ำตาลตรงหูใช่ไหมล่ะหนู
หมูเด้งแม่งหน้าตาไงอย่างกับหมู เร็ว 4
อ่ะส่งแล้วส่งแล้ว
3 2 1หมดเวลาค่ะ
โอ้โหเกมกาก
ไอ้สัสหูก็แตกไอ้เหี้ย
ไหนดูซิ
มึงอย่ามา
อุ้ยดูฉากดิฉากคือพอไหมกูตกรอบมาก
ขอก่อน
โอ้โห
ไหนดูซิจะเป็น
ขอเวลาก่อน
เฮ้ยอย่ามาเล่นกับไฟนะ
ยังไงจะเป็นยังไง ไหนดูซิว่าแต่ละคนวาดรูปหมูเด้งออกมาเป็นยังไงบ้างเขา
ทำไมหมูเด้งมันเหมือนหมูสับวะ
มา
จะให้เราดูนะคะว่าแต่อุ้ย
กันจะมาแล้วมาแล้ว
นี่ระบบ
วาดน่ารักนะ
<laughs> อันนี้โยกิว้าย
อุ้ยนี่ก็น่ารัก
มือนี่น่ารักมาก
โอ้ว่าอุ้ยนี่ก็
รับนี่ระบบ
อุ้ย
น่ารัก
นี่น่ารักน่ารักน่ารัก
วาด
อุ้ย
พี่ว่า
ไอ้เหี้ย
ตะมูตะมิ
พี่มีสิทธิ์ตกรอบแรกจริงๆนะเนี่ย
ของกูตกอับไปเลยแน่นอน
อุ้ยนี่ก็น่า
อุ้ยอันนี้ของจริง
ของกูตกอับแน่
อุ้ย
<laughs>
หมี
โอ้ยลืมตามสีขา
เฮ้ยอันนี้ได้อันนี้เอ้ยอัน
หมีเด้ง นี่ได้อยู่
อุ้ยนี่น่ารักอันนี้น่ารักแต่ไม่ใส่
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
เหมือน
แกใครห่วยสุด
มาเลือกอันที่หัวที่สุดก่อน
อ่ะ เข้าใจปะอ่ะแล้วเขาจะให้เราโหวตนะคะว่า
อุบาสุดอุบาสุด
the best ที่รู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้วาดสวยที่สุดอะคือ
The
ใคร
best of the year ไม่มีใครเหมือนเลยอ่ะมึงอ่ะให้คนนี้แล้วกัน
ฉัน คนนี้ ฉันบอกเดี๋ยวดู
คนนี้มันดูน่ารักดีอ่ะ
ว่าใครจะเป็นคนตกรอบแกไม่มีลางสังหรณ์ว่าเราตกรอบแรกแน่เลยอ่ะ
เลือกคนนี้ดีกว่า อ้าว
ตกรอบแรก เยี่ยมมากและใครที่ตกรอบคนแรกจะโดนทำโทษ และธีมต่อไปนะคะ ที่ทุกคนจะต้องวาดนั่นก็คือธีมผีทุก
ตี
โอ้โห
คนจะต้องวาดผี ไม่เอาแล้วนะคราวเนี้ยโกรธ
ไปทุกคน let's go
ไปทุกคนไปเปิดโปรดูด้วยเพื่อนว่าหน่อยแล้วเร็วโหวตให้เพื่อนตกรอบกัน
แล้วนะ อุ้ยแรงเกินแรงเกินนะ
มันต้องมีแบบ
ทุกคนต้อง
มันต้องมีโค้งๆอย่างงี้ป่ะงี้ผีเราจะต้องดูหน้าเพื่อนเป็น
มีความใจเย็นๆ
reference ก่อน
อีบ้า
ไม่ว่าจะไง
มันจะต้องแบบกำลังการเวอร์วังหน่อย
ฉันว่าต้องมีคนวาดในแนวแบบฉันแน่เลย เพราะมันง่ายที่สุดแล้ว
เออใช่ใช่
ดอ
สรุปแนวเดียวกัน
ที่สุด
สรุปวาดมา
หมด
อ้าวทำไมซ้ำกันวะ
เปล่าเหมือนกันหมดมึงทำไมเหมือนขี้ตาของผีเลยวะเนี่ย
5 4
ว้าย
2 1 หมดเวลาค่ะ
จบกูไม่ทัน
เจ็บ
ฉันจะรอดูผีของทุกคนสรุปพี่แป้งชมตกรอบที่2เหมือนเดิมนะคะ
ยังวาดไม่เสร็จเลย
หยุด
เดี๋ยวเราไปดูกันว่าใคร
ไป
หมดเสร็จแล้วหมดเสร็จแล้วรอดูรอดู
อุ้ย
อุ้ยนี่ขอแตงกวาแน่
น่ารักอันนี้น่ารักอันนี้ก็ดูเป็น
โอ้ย โอ้
feel แบบน่ากลัวอุ้ยอันนี้สวย
อุ้ย อันนี้พี่นาวัดแน่กูว่า
อุ้ยอันนี้น่ารัก อันนี้ดีอันนี้ดีอันนี้ดีอันนี้อะไรอ่ะถือขี้เหรอผีถือขี้เหรอ
น่ารักเกินไปหนูรับไม่ได้
เทียน
อัน
อุ้ยดีอ่ะวาดไงวะ
นี้ดูออกว่าใคร อันนี้ดูออกว่าใครเลย
อันนี้มาแนว analog horror เลยอะ
อุ้ย
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
อุ้ยน่ารักอ่ะ
มึงกูดูห่วยแตกสุดแล้วอ่ะ
อุ้ยนี่ก็น่ารัก
มึงกูห่วยแตกสุดแล้วอ่ะ
แล้วเราจะวาดอุ้ยนี่น่า
อุ้ย
อะไรนะ
พี่เลยนะน่ารักมาก
อุ้ย
มันเคยเห็น
เลยเนี่ย
ชอบอันนี้ชอบ
มันเคยเห็นเลย
เอานี้ก่อนดีกว่า
อ่ะใครวาดอุบาทสุด
แต่มันดูออกแล้วว่าคือใครวาดอ่ะนะ
เว้ยต่อไปอ่ะ
โอเค
The Best The Best นะคะเฮ้ย
น่า the best
The Best จริงๆคือชอบหลายอันมากเลยนะทุกคนชอบรูปไหนที่สุดคอมเมนต์มาบอกพี่แป้งชมหน่อยคืออันนี้ก็ชอบอันนี้ก็ชอบ
อ่ะชอบนี้สุด ชอบนี้สุดชอบนี้สุด
ผมชอบอันนี้
แต่ฉันชอบอันนี้ว่ะ
ผมชอบอันนี้
ชอบเนี้ย
ชอบแล้วมันดูแบบไม่รู้
เฮ้ย
อันเนี้ยแต่ไม่รู้อันไหน
อธิบายไม่ถูกเรืองแสงอะ
อ้าว
โอ๊ย นี่เราไม่ตกเลย
เรียบร้อยเลย
กูไม่ยอม Robux มันมีผลต่อการเล่นเกม
รูปต่อไปพี่แป้งชมจะให้วาดมงกุฎวาดมงกุฎมาค่ะ
กูไม่ยอม ใครว่ากูจะตกรอบง่ายๆกูก็ซื้อ Robux มาใหม่ได้
มงกุฎ
วาดมงกุฎนะคะให้วาดมงกุฎ
วาดมงกุฎรางวัลตอแหลแห่งปีให้แป้งชมมึงลำบากลำบนอะแต่ละโจทย์นี่คือ
เป็นธีมที่ เหมือนจะง่าย
คนวาดเอง
แบบว่าคือแต่ละโจทย์คือเด็กต้องบอกเลยอะไปให้แม่มึงวาดเถอะอะไรอย่างเงี้ยเอ้าทำไมกูปรับสีเหลืองมันเป็นอย่างงี้วะมึงอย่าบ่นให้ตกรอบไปนะกูไม่อยากเสีย Robux ซื้ออันใหม่แล้วนะ
ไม่มีใครรู้ค่ะว่าใครชื่ออะไรบ้างหล่อน
ละ
เรามารอลุ้นกันเรามารอลุ้นกันว่ามงกุฎของใครจะสวยที่สุด
เนี่ยกูตกแน่นอน 100% อ่ะอันเนี้ยถ้ากูไม่ตกนะคือครูบาช่วยแล้วว่ะอันเนี้ยแล้วกูแก้ประมาณ30 ล้านรอบได้กว่าจะเสร็จโคตรน่าเกลียดเหมือนแบบถ้าใครเห็นอะไรน่าเกลียดที่สุดกรุณาไปโหวตอันที่สวยที่สุดก่อน
โอ๊ยอันนี้ของใครเอ่ยของอีปวินชัวร์เนี่ย 1,000,000%
ไม่ใช่ นี่แหละอันนี้แย่สุดวันนี้วันนี้นะวันนี้นะทุกคนวันนี้นะ
อันนี้คืออะไร อันนี้ของใครอ่ะอุ้ยอันนี้สวย
ลืมโจทย์
เออ
อันนี้สวย
วันนี้สวยอันนี้สวยโหวตอีผ้าเปล่า
อันเนี้ยดี
ดีภาพบอก
นะนี่ขอไปชมได้เลยอ่ะ
ได้เลย
อะไรอ่ะ
นี่คืออะไรมึงกว่าอะดะ
อันนี้
ควรตอนไหน
ไอ้
อุ้ย
นี่ใครแตงกวาเหรอ
อันนี้อะไรวะอันนี้เหมือนเล็บตีนน่ะเหมือนเล็บตีนหมา
กดอยู่ไหน
มึงไงสิ
อันเนี้ย อุ้ยนี่
เอ้ยได้
อุ้ย
สวย
อยู่อันนี้
อันเนี้
สวย
ยโอเค
สวยใช้ได้
มา
อันเนี้ยกูลังเลมากเลยเนี่ยว่าอีระหว่างอันเนี้ยกับอันเนี้ยอันไหนเหี้ยกว่ากันอีเนี้ยมันจะดูมีความพยายามถึงแม้มันอาจจะเกิดการผิดพลาดแต่อีเนี้ยไม่ได้
ระหว่างพับขาวกับสีเหลือง อ่ะ เรามาดูกันว่าทุกคนจะโหวตอันเดียวกับเรากันไหม ชอบอันนี้ชอบอันนี้ให้นี้ดีกว่า
ไม่พี่เลือกอันนี้ดิ
เรามาดูกันว่าครั้งนี้นะคะ
อันนี้แหละนี่แหละ อันนี้แหละ
ใครจะเป็นคนตกรอบแล้วเราจะได้รู้ว่าใครแม่ไม่ยอมวาด
อีบอย
นี่ไง นี่ไง
เรียบร้อยระเบิด
คนวาดรูปสวยที่สุดตกรอบต่อไปให้วาดดอกไม้จ้า
ดอกทองแน่กูวาดเนี่ย
ดอกไม้อีบ้าไม้อ๋อ
โอ้ทำไมอ่ะอันนี้แป้งดอกไม้ที่เหมาะพี่แป้งมาก
กูรู้เลยมึงจะวาดดอกอะไรเนาะ
ดอกอะไร
โอ้ยมันยาก
ดอกทอง
เฮ้ยหยุดบูลลี่ดอกทองกูได้ไหมล่ะเฮ้ยมันทำไมมันน่าเกลียด
แถมให้ด้วยแถมให้ด้วย
เฮ้ยอย่าวะอย่าถ้ามึงเห็นอันนั้นนะเกลียดอย่าเพิ่งบ่นกันนะ
3
เสร็จแล้ว
2
เสร็จแล้ว
1
ว้าย
โอเค
ร้อย
ว้า
จบกูตกรอบแน่นอน
ถือว่าโอเค
กูโดนแน่กูโดนแน่มึง
มึงหัวใจกูเต้นไม่หยุดเลยอะ
ไหนดูว่าใครจะวาดยังไงบ้างอ่ะเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าใครวาดเลี่ยสุดอุ้ยนี่สวยอันนี้
น่ารักเอียน
เฮ้ยมัน
ก็สวยนะ
แตงกวาแน่นอนอุ้ยนี่สวยอ่ะ
อุ้ยอันนี้น่ารักอันนี้สวยอันนี้สวยมีฉากหลังด้วยอันนี้อะไร อันนี้อะไร
<laughs>
อันนี้อ๋อนี่ดอกทองเนี่ยปวินวาดชัวร์
ไม่ใช่
วาดแน่นะ
โอ้ยตายแล้วเว้ย
ไม่ใช่กู ไม่ใช
เฮ้ยอัน่นี้ดี
อุ้ยนี่น่ารักอ่ะของใครอ่ะ
อุ้ย
นี่ก็น่า
มึงแต่คน
รัก
อุ้ยอันนี้น่ากิน
ว่าสวยไอ้สัตว์กูตกรอบเลยอ่ะ
อันนี้น่ากิน
อันนี้อีปวินแน่ 100%
ไม่ใช่
ใจเย็น
อะไรก็กูหมด100%หมด
ในฐานะผมเป็นนักศิลปะ
ไม่กล้าบอกเลยว่ากูจะให้ใครเฮี้ยสุด
กูว่าดีได้เลยอ่ะ
เลือกยากจังเพราะอะไรรู้ไหมคนเลี่ยทุกคนเลย
เอาคนนี้แล้วกันนะ
ใครดีอ้าวไม่ได้โหวตเอาว่าสวยสุด
ดีแล้วกัน
The Beat
อ่ะฉันให้คนนี้
กูว่ามีคนโหวตให้กูตกรอบแน่เลยอ่ะกูว่ากูตกรอบ
ผมชอบคนนี้ผมชอบคนนี้
อุ้ยกูว่าเป็นพี่
แน่เลยอ่ะ ว้า
อ้าวแม่
ได้
มาก่อน
เป็นยังไงบ้างครับทุกคนกับการมาเล่นแมปวาดหรือตายก็คือกูตกรอบแล้วหนึ่งก็ใครที่ชอบแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามคอมเมนต์ด้วยนะกดไลค์ด้วยสำคัญมากคอมเมนต์ด้วยว่าอยากให้เล่นแบบอะไรกันอีกสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนบ๊ายบาย